ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ต่างคนต่างอยู่ เสี่ยโบ๊ทประกาศขอแยกทาง ONE แชมเปี้ยนชิพ ไม่ส่ง 6 นักมวยไปชกแล้ว ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @PK24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 เสี่ยโบ๊ท ณัฐเดช วชิรรัตนวงศ์ โปรโมเตอร์แห่งค่ายมวยเพชรยินดี ประกาศขอถอน 6 นักชกในสังกัดออกจากรายการ ONE แชมเปี้ยนชิพ วันที่ 17 ตุลา 2565 เสี่ยโบ๊ทโปรโมเตอร์หนุ่มไฟแรงแห่งค่ายมวยเพชรยินดี ไลฟ์สดยืนยันได้ยื่นเรื่องขอถอน 6 นักชกในค่าย ประกอบด้วยเพชรมรกต เพชรยินดีอะคาเดมี่ ฤทธิ์เทวดา เพชรยินดีอะคาเดมี่ เพชรดำ เพชรยินดีอะคาเดมี่ กัปปิตัน เพชรยินดีอะคาเดมี่ และสวัสดไมเคิล และมงคลเพชร เพชรยินดีอะคาเดมี่ ออกจากรายการดัง ONE แชมเปี้ยนชิพ เนื่องจากมีปัญหากันในหลายๆ เรื่อง เสี่ยโบ๊ทกล่าวว่ามันมีหลายเรื่องมาสะสมแล้ว หลายเรื่องที่สะสมมาเนี่ย ผมไม่สามารถจะเล่าได้ในตอนนี้ เอาเป็นว่าเข้าใจว่ามันมีปัญหาหลายเรื่อง หลายปีแล้วด้วย ไม่อยากเล่า เล่าแล้วจะเสีย สิ่งที่ผมจะพูดก็คือว่า ผมขอออกจากเขามาด้วยดี ผมส่งหนังสือไปหาเขาแล้ว ว่าผมขอยกเลิกสัญญานักมวยของผมทั้งหมด 6 คน เพชรมรกต กัปปิตัน ฤทธิ์เทวดา เพชรดำ มงคลเพชร สาวัตไมเคิล 6 คนที่เป็นมวยของผมใน ONE ผมขอยกเลิกสัญญาเขาแล้ว แต่ว่าเขายังไม่ได้ตอบอะไรกลับมานะ ก็กำลังรอคำตอบอยู่ ก็ขอเป็นลายลักษณ์อักษรว่าจากนี้เป็นต้นไปเราจากกันด้วยดี และถ้าหนังสือนี้ออกมาเราก็จะไม่พูดประเด็นนี้อีกแล้ว ไม่พูดถึง ONE แชมเปี้ยนชิพอีก ก็ถือว่ากลายเป็นประเด็นร้อนนะครับในช่วงนี้ แฟนๆ สามารถติดตามข่าวสารจากช่องได้ตลอดนะครับ ขอบคุณมากครับ